愿一朝入梦，万事如空，天不遂人愿。
ข้ากอดเจ้าได้หรือไม่
อืม
พราน ถ้าข้าเดาไม่ผิดแล้วก็ เจ้า ได้เคยเจ็บหนักมาก่อนหากไม่เพราะได้ตัวนำนี่เกรงว่าคงไม่อาจช่วยชีวิตเจ้าไว้ได้
องค์ชายเคยได้รับบาดเจ็บสาหัสมีโอกาสรอด1 ใน 10แต่สุดท้ายก็รักษาจนหายดี
<laughs> ตัวนำนี้ยังมีประโยชน์อีกอย่างเมื่อรอบๆตัวนำปรากฏเขตอาคมเมื่อทางเข้าเขตอาคมพบความเปลี่ยนแปลงก็จะถือโอกาสโน้มนำมาที่ตัวเจ้าคิดไม่ถึงว่าพวกเราสองตาหลานจะได้เจอกันด้วยวิธีนี้นี่คือความเมตตาที่สวรรค์มอบให้ทายาทรุ่นหลังของเผ่าเมิ่งข้าเป็นพิเศษเชียวนะ
ซา
นับจากนี้ไป ท่านมีญาติเพิ่มขึ้นแล้ว
เจ้าก็ด้วย
อืม ที่จริงข้าเชื่อมาโดยตลอด ว่าท่านจะต้องมาช่วยข้าแน่ ท่านให้ข้าดูหน่อย จวินเป่ยเย่ ท่านรับปากข้านะ ต่อไปไม่ว่าเจอเรื่องอะไรมา ก็ต้องรักตัวเองนะ รู้หรือไม่
ข้ารับปากเจ้า ข้ากอดเจ้าได้หรือไม่
อืม
อยู่ที่นั่นคนเดียว กลัวหรือเปล่า
ข้าไม่กลัวหรอก
เจ้านี่ไม่มีหัวใจเลย
มีท่านอยู่ ข้าจะไปกลัวอะไร
ข้าจะต้องดูแลเจ้าอย่างดีตลอดไป
จวินเป่ยเย่ อย่าดีกับฉันนักเลย นายทำแบบนี้ ฉันก็ตัดใจไปจากนายไม่ได้นะสิ อักษรโบราณของพวกท่านนี่ซับซ้อนจัง แบบว่าซับซ้อนมาก
พระชายา นี่คือชาพุทราที่ชงให้ท่านอุ่นร่างกายเพคะ องค์ชาย นี่คือน้ำแกงโสมที่ทำให้พระองค์เพคะ
วางลงเถอะ
มีน้ำใจแล้วนะ มา ดื่มสักคำ มา
องค์ชาย
เข้ามา
องค์ชาย พระชายา คุณชายไปหลี่สลบไป
ฮะ
สลบไปเหรอ?